รอดอะไปแวะขี่พร้อมเด้อ ไอ้ ต้นคูนไปขี่แค่ดังคนอะไปก่อน
แล้วก็เขามาใจเย็น
เออ น่าเบื่อ
เอามาเขาก็ อะไรทอดมันไปขี่ เวลานอน
หนีมันกัดแล้วเอามาเฮ็ดหยังให้มันเล่น
เวลานอนพวกนอน
ๆนี่ อันนี้ให้กัน
เฮ็ดงานเช้า
เอามีงานด้วย เอาไป กัดไป
บ่ได้บ่เข้าเช้าบ่รู้สึก
โอ้ยมันต้องตื่นแต่เช้าอีก
แต่ก็เจ็ดโมงมาจากโอ้ตีห้าต้องตื่นแล้วเว้ย
ต้องมาเกี่ยวนะ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง เขามีชื่อ
เกี่ยวก็เจอบ่กี่มื้อ
นอนไม่ได้ นอนไม่ได้
ฉันเจอตลอดเนาะ
เทวดามาเนี่ยเทวดามาโอ้นอนในจากประเดี๋ยวเทวดา
ไม่มีอะไรอันอื่นดูแล้วเหรอ
อ๋อเจ้า โอ้อ๋อเจ้า
ใส่นะ
มวยก็มีมวยเมื่อคืนก็ คนเบิ่งกับไปนอน
ได้อยู่แพง
เขาได้เจ้าผี
ช่องสาม ช่องสามสิบสามมาหนังใหม่
ฮะ
บักเกี้ยวได้เจ้าเลยล่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะฉันได้คนสองแพ็ค
เจ้ากัน
มันเสียแพ็คหนึ่ง
เจ้ากัน
เจ้ากันมาเจ้ามาเสียคู่สุดท้ายเจ้าคนเจ้าไปนอน
มันเจ้ากันเบิดแล้ว มันเจ้ากันเบิดแล้วแล้วเธอน่ะมาเสียตอนท้ายเนี่ยแพ็คหนึ่ง
เออ
เสียบอกแต่ว่าบอกหยดผู้
แล้วเธอ
ตายแล้วขึ้นสวรรค์
ผาบ่วะ
เออเธอเสียบักยอดผู้ผานั่นล่ะ
โดยที่มีทหารทั้งกองทัพคอยปกป้อง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
คู่หลังบักหยอดผู้ผา
ในที่สุดฉันก็หาเจอ
เธอมาเสียไอ้ที่ว่า
ยอดผู้ผาเนี่ยเจ้าคือเจ้าตอนตอนนั้น
ยังไม่ถึงเดือน
เจ้า
เจ้าเล่นยอดผู้ผา
เออ
สี่ใบในสะเก็ดดาวสร้างอาณาจักรไร้น้ำหนักขึ้นมา
เธอมาเสียตอนตอนตอนที่คู่มันที่มันต่อยสนุกสนุกอ่ะที่มันได้โบนัสแตกทั้งคู่อ่ะ
ผู้รู้เดือด เออโบนัสแตกทั้งสองคู่อ่ะ
บักเออนั่นแหละ
พิธีกรได้อีกสามแสน
เออแล้วพิธีกรก็แตกอ่ะไอ้แชมป์อ่ะ
ไม่มี ข้าเปล่า
แล้วบักคู่น่ะมันต่อยมวนนี่ดิ
มวน
โอ้ยมวนละเนาะอันผู้ชนะน่ะจนปากแตก
มวนให้
เจ้ารอข้าอยู่นี่นะ
อันนี้ก็แตก
บางกันหัวแตกซื้อ
เออบอกกันนั้นหัวบอกไอ้คนไอ้นั่นหัวแตกซื่อ
บ่เขาจ้างมาขากันเลย
กูไปเฮ็ดบาปบุญเว้ย
เอาดีๆเลยตัวเล็ก
มีท่านประธานได้ไหม
รายการหมู่นี้แต่จังซี่น่ะคือจ้างคนมาขากันเลย
ทหารฉินหลัง
ๆไอ้แชมป์อยู่ดีๆก็ได้แจ็คพอตบอก
เออเฮ็ดวัดสามแสนห้า
โอ้เขาได้ยอด
เฮ้ยแจ็ค
จักเท่าไหร่เนาะ
นายปลอดภัยใช่ไหม
เขาก็ให้แบบเขาก็ซื้อแบบว่าให้ให้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆเลย
วิลเลียม นายหลอกฉันตั้งแต่ต้นแล้ว
คน
แต่ทำงานให้มันตลอดเลย
คนล่ามแปลภาษา
ว่า
เออ
เนาะ
รายการของเขาน่ะ
ฉันเหรอเออ
คนเมืองทั่วโลก
แจ็ค
เออ
ฉันบอกแก
มือ
เขาได้มือหนึงบ่แม่นหน่อย
ตั้งแต่แรก
เขาจัดรายการเทื่อหนึ่งเนี่ย
คนล้วนมีความโลภ
ๆโอ้ยไม่พอหรอก
ความฝันอาจเป็นแรงกระตุ้นแต่ความโลภนั้นคือ
กี่พันล้านน่ะ
ใส่กะละมังนุ่น
พลัง ฉันแค่ใช้ประโยชน์จากความโลภของวิลเลียม
จะว่ากี่ร้อยล้านนะกี่พันล้าน
แล้วก็ความฝันของ
รายการของ
อัน
แก
ยอดธง
ทำให้งานของฉันสำเร็จสมปรารถนา
คนเป็น
เด็ด เรตติ้ง
คนเป็น
ตั้งแต่วันที่แกร้องเรียนฉัน
เรตติ้งชั่วโมงน่ะของเขาสองชั่วโมงสามชั่วโมงขึ้นของเขาเนี่ยขึ้นที่หนึ่งน่ะ
ฉันก็บอกกับตัวเองว่า
เขาได้เงิน
ต้องมีสัก
บ่
คน
วัน
แม่นน้อยเด้อ
เป็นคนเป็นล่ามอะต้องแบบว่าต้องเก่งภาษาจริงๆนะ
ที่แกต้องชดใช้
โอ้เที่ยวก่อนเนี่ยบักกันนั้น
เออแจ็ค
บรรยายบ่ได้เด้เขา
อืม
ฉันแค่อยากได้วัตถุดิบไปวิจัย
เขาเขาไปคอมเมนต์ เขาบอกบักเหงามันเบาสั่นๆเนาะ
แกบอกว่างานแกของฉันสามารถพัฒนาโลกได้
อืม
ก็เลยเอาออกเอาบักนี้เข้ามา
ฉันจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ไง ของในนี้ฉันก็มีสิทธิ์เอาไป
แชมป์มันแปลได้เบิดเด้
นี่คือมรดกทางประวัติศาสตร์ทุกอย่างต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ก็ไม่ได้แกชั่ว ต่อให้ฉันต้องเสียเวลาอีกแปดชาติ ต้องไขปริศนาที่มี
แต่
แล้วเถียงกู
อยู่
แต่แต่คู่เมื่อคืน
มากเลย
คุณโก
นี่สนุกจริงๆนะไอ้คู่ที่ว่าแจ็คแจ็คพอตแตกทั้งได้ได้ได้ทั้ง
ไอ้คู่ล่าสุดที่ตะไพไปนอนก็ก็มันนะ
คิดว่า อย่าหวังว่าจะรอดไปได้
มัน
ถ้าเจ้าอยู่เจ้าเสียอีกแพ็คหนึ่งอ่ะ ตายเขียวเลือกอ่ะ
ไอ้เล็กเสียมาม่าให้หนูสองห่อเลยนะ
มันเอาหัวเดียว สงสารมันบอก ไม่มีตังค์
นักชายระวัง
แพงกว่าน้ำพวกพี่ดูนะเนี่ย
อย่าใช้
โอ้
ต้องการจำเป็น
สี่สิบแปดบาท
ซื้อน้ำได้สองแพ็คเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ย่อยนะ
กินแมมนอกสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
เพิ่มเพิ่มอีกสองบาทก็ได้น้ำสองแพ็คเลยเหรอ
บ่กิน
ต้องมาสี่สิบแปดบาทสิเที่ยวของเฮ็ดหยังมามา
ดีนะ คอยเล่นแค่คอย
บ่ได้เถียงกูบ่คิดเข้าใจบ่
ปกติมันเสียให้หนูตั้งสองห่อพุ่นเด้ บอกแล้วว่าอย่าเล่นน้ำเซียน
อืมกูจะถ่ายกูให้มึงกินซื่อๆนะกูเล่นไปมึงไม่ได้กินเนาะ
มึงอย่ามาขี่แคว เขาบอกเขาถามอยู่ว่ามึงมีสิทธิ์เลือกมึงบ่เลือกเอง
กูเลือกกูบอกให้กูเอาฝรั่งก็ได้
เมาแล้วหาวนะไอ้ไพ่
ไม่ได้ไปห้าวเรารู้อยู่ว่าเราเล่นไปก็เมีย
ตามนอกแล้วงาน
อี
บอร์ดที่ถอด ออกทิ้งอ่ะ เหลือมั้งไหม ไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว
ยามาตานั้นอยู่ไหน
อีหยัง
อยู่ก็แล้วไปไหนบอร์ดบอร์ดบอร์ด
ออกมาเร็ว
บอดอะไร
บอร์ดโทรศัพท์โอ้บอร์ดโทรทัศน์
อ๋อ
พี่ต้องไปถามพี่นวลพี่นวลน่ะรู้ เพราะว่า เขาโมโหว่าเขาจะเอามาทิ้งตัวไหนแต่ว่าบอร์ดเขาโมโหว่าบอร์ดตัวนี้ มันจักนิ้วนะแต่ว่าหน้าจอมันก็สี่สิบนิ้วทั้งหมด
เข้ามาทำอะไร
เอามาเปลี่ยนที่โทรทัศน์
อ๋อมาเปลี่ยน
มันจะมีบอร์ดซัมซุงบอร์ด
มันจะ มันสิเข้ามันสิเข้ากันเลย
แอลจี บอร์ด Panasonic ฮะ
มันสิเข้ากันเลย
ก็เข้าได้อีกแต่เพราะเขาเป็นเอาซัมซุงมาไง
อ๋อ
มันบอกว่าซัมซุงน่ะเสียไงแต่ว่าเรื่องจอคุณภาพนี่สุดยอด ดีกว่าหมู่อยู่
อยู่ไส อยู่โรงงานอ่ะนะ
อืมอยู่โรงงานเขาก็สั่งจอโทรทัศน์นี่แหละไปกูบ่าเขาก็ไปถอดบอร์ดออกเขาก็เอาบอร์ดเขาใส่เข้าใจบ่
ไอ้เมื่อกี้กูบอกว่า
นั่นดี
เวลาเขาขายโทรทัศน์ปุ๊บหนึ่งเขาจะขายเป็นเครื่องเลย เขาก็สั่งสั่งสั่งเข้าไปซัมซุง แอล จี Panasonic สามตัวหลักๆ มันเขาก็ไปถอดวงจรออกเขาก็เอาวงจรเขาก็ใส่
ถาม ถามคุณเขียวไลน์ไปถามคุณเขียวว่า อ่า จะกลับกี่ทุ่มกำลังกลับมาสั่นกำลังกลับตั้งแต่สองทุ่ม
ของเหล็กคักเนาะ
กินมันบ่ติดขนมเขาบ่ละเลยเขาสิมาเอาอยู่นี่เลยบ่ เขาสิมาเอาอยู่หน้าหอเลยบ่
เออเดี๋ยวเราเข้ามา เราพักอยู่ตึกนี้
พักอยู่ตึกใด
นี่ตึกที่สอง
โอ้
สมแล้วที่เป็นถึงขุนพลแห่งราชวงศ์ฉิน
ปิดพัดลมให้หน่อย มันกระเด็น
ปิดทำไมอ่ะหันมาฝั่ง
ปิดมันกระเด็น คนกัดกัดกัดเนาะ
โอ้โห
เละเทะ
เละเทะเลยตัง มึงให้พ่อมึงเก็บเลยนะ มึงเล่นซนขนาดเนี้ย
ยาอมตะนั้นอยู่ไหน
จุกัด
ลงศพของจิงซีอยู่
จุกัด
โอ
ไหน
นั่นแหละจุกัด
้ ปลิวว่อนเลยอะ
จุกัดนี่ จุกัด
ต้องอยู่บนตำหนักสวรรค์นะ
ชูฉี่นี่หว่า
พาฉันไป เดี๋ยวนี้เลย
ปลิวให้ว่อน เดี๋ยวไอ้เขียวมา
อะไร ผัดมาม่าฝรั่ง
เดี๋ยวไอ้เขียวเดี๋ยวไอ้เขียวมาเห็นมึงทำเละเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้
นี่ที่ขโมยอะไรจากที่นี่
ผัดมาม่าฝรั่ง
แล้วก็ปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปเถอะ
มึงดูแม่
แน่จริงก็ขวางฉันให้ได้
เสียมวยเขาเมื่อคืนนี่
บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับเสีย
เล่นอะไรเล่นมวย
เล่นมวย
เมื่อวานเมื่อคืนนี้นั่นแตกบานเลย
ฮะ
แจ็คพอตเขาเรียกอะไรนะ
โอ้แจกอย่างเดียวโบนัสอ่ะ
เออโบนัสพูดผิด พี่ทิพย์ดูทุกศุกร์เลยยันห้าทุ่มกว่า
เออหนูก็ดู เพราะว่ามันต่อยแบบ
ไอ้นั่นปากฉีกเลยเนาะ
โอ้ไอไอที่ชนะทั้งปากฉีกทั้งคิ้วแตกทั้ง
ไอ้คนชนะปากฉีกแต่นั้นหัวแตก
หัวแตกไอ้นั่นก็ได้
หัวแตก
อะไรวะ โอ้โหแจกเสื้อฟอร์มโรงงานผ้าแท้
ดูสิดูดูลายผ้า
ๆผ้าบางๆอ่ะ
โอ้
โอ้โหของผมร้อนเลยเนี่ย
เขาบอกว่ามันร้อนเขาก็เลยให้ใส่แบบ
บางด้วยนะ
บางๆบาง
มันเกิด
บาง
ที่
เดี๋ยว
แล้วโดน
มอง
ฝนตกผมเดี๋ยว
ข้าไม่มีวันให้
พี่เอาส่องดูเห็นเลย
ฝนตก
นี่ถ้าถ้าถ้าฝนตกนี้ใส่
เดี๋ยวฝนตกผมจะไปนั่งหน้าโรงงาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ใส่เสื้อคลุมอยู่
ใส่เสื้อในได้เลยใส่เห็นเสื้อในเลยอะ
โอ้ไม่ว่า
แค่นี้ก็เห็นแล้วอะถ้าใส่เสื้อในสีแบบว่าคนที่ชอบแบบเซ็กซี่หน่อยใส่เสื้อในสีแดงนี่มองเห็นเลยนะ
ค่ะ เอ้าทำไมคนอันนี้ เป็นอย่างเงี้ย
ขี้เมาผัด
ที่มาผัดผัด
เฮ้ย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 คุณตังนะจะบอกให้ มาม่าแห้งอะเหรอ
มาม่าฝรั่งมาม่า
อ๋อมาญี่ปุ่น มาเกาหลี
น้องฝรั่งบุ้งก็ยาวแท้
มันได้ผัวไกล
ทำไม
พี่สู้
ขนอันนี้เป็นงี้ละตังเอ้ย
ข้าจะพาท่านไปจากที่นี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวที่
สาวกินมันแล้วมีแม่มันไปชิมติดใจ
อ๋อ แม่ชอบซื้อไปให้พี่กิน